ได้กล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยเทศน์ไว้บอกว่าบุคคลผู้ใด บำเพ็ญกุศลด้วยตนเอง แต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอื่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่ จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเข็ญใจ มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารสมบัติ แต่บุคคลผู้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่น ให้ทำบุญทำกุศล ตนเองไม่ทำ ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพย์สมบัติ บุคคลผู้ใดบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วย คนประเภทนี้จะตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติ แต่ท่านผู้ใดไม่บริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ท่านผู้นั้น ตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่มีพวกพ้องด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า พระธรรมเทศนาข้อนี้สมเด็จพระจินสีทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสปทรงตรัสไว้ แล้วสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับรอง ฉะนั้นขอบรรดาท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรก และก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเอง และการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทาน การชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียอะไรเขา เป็นเพียงแนะนำว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราทำก็แล้วก็จะเป็นส่วนให้ยังความสุขให้เกิดในส่วนสาธารณประโยชน์ เป็นการแนะนำกัน หรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกัน และเรียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทำกุศล เมื่อเขาทำบุญทำกุศลมาแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นก็นำมาในส่วนสาธารณประโยชน์ ตามที่ประกาศไว้อานิสงส์ก็จะได้ตามที่กล่าวมา